ไทยรวมและเนื้อชาติไทยป่านร้องได้ไหมเป็นประชารัฐ ผ้าไทยของไทยทุกส่วน อยู่ดำรงคงไว้ในทั้งมวล ด้วยด้วย รักสามัคคีไทยนี่รักสงบ แต่ถึงรบไม่ขาด เอกราชจะไม่ให้ใครก็เก สละเลือดทุกหยด ประเทศไทยทเวนไม่ใช่อยู่
ซ้ายขวาซ้ายซ้ายขวา
จะไปไหนอีกล่ะ
ซ้ายขวาซ้ายขวาซ้าย ออกไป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 
ใจเย็นลูกใจเย็นใจเย็น ใจเย็นเพื่อนเขาก็อยากเล่นด้วย ไม่มีอะไรหรอก
ไม่ไรนี่เพื่อนนะ
เออค่ะนี่เพื่อนนะเพื่อนอยากเล่นด้วยเฉยๆเนาะ เล่นด้วยกันเราเป็นเพื่อนกัน กันกับเธอ เธอกับฉัน เรารักกันและเป็นเพื่อนกันเดิมแค้นอบอุ่นฉันจะจำไว้เธอไว้ ให้เข้าใจว่าฉันรักเธอ
ลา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 
ลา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